อยู่กับ สวัสดีครับ อยู่กับผมม่อนคุง แล้วมีแขกรับเชิญชื่อ ชื่อ
อ้ำเอ็นครับ
วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft Survival กันนะฮะ ลบแมปก่อน
ตอนนี้ก็ตอนตีอ่องครึ่งนะครับ
ครับ ตี 2ครับ
เล่นเอาไปเพื่อนนะครับ
เซิร์ฟเวอร์ครับ
ของพี่เยอะเลยครับ
Easy ครับ
น้องอ้างอีกครับเพราะ
ผมอินดี้ครับ
อินดี้โอ จะมาหาคุณอามครับ แต่ไม่รู้จะเจอเปล่าตอนตีอ่องเนี่ย อ่า
เอาครับ มา
นะครับ แป๊บนะครับ เดี๋ยวผมเข้ากัน เอ้ย เฮ้ย คุณอามอนครับ รอด้วย รอด้วย แป๊บนึง ใกล้มา ใกล้มา ตดอีก ตดอีก
ตดอะไร
เบาๆ
มึงอะเบาๆ
อยู่ไหนแล้วครับ
นี่ นี่ อยู่นี่
อยู่ไหนครับ
เจอกูเปล่า
อ๋อ นี่ใช่ไหมครับ
ไปตัดต้นไม้
ขอให้ทักทายคนเขาหน่อย
ถ้าเราจะสร้างบ้านอยู่เลย อยู่เลยไหม หรือว่าไง
ฮะ
เราจะสร้างบ้านอยู่เลยไหม
เอาปะล่ะ อามอนอ้างบ้านหนูฮะ
มากันต่อ
เดี๋ยวทำตามพวกเรา เอาอยู่ไหน
เอา เอา เอา
ลาลาลา
เนียน เนียน
ตัดฝั่งนี้ดีกว่า เฮ้ย มองไม่ มองไม่ เอาตีเลย เอาตีทำไมเนี่ย เราตัดต้นไม้ได้ไหมเนี่ย
นี่ฮะ มาตัดต้นไม้กันต่อ พอ พอ อย่าตาย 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 อย่าตาย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
วางไม้ วางไม้ทำไม วางไม้ทำไม
ขุดอิฐก่อน มันเปลืองเวลา ทำไม
ครับของดิ
ครับดาบเลย เดี๋ยวจะไปทะเลอายกัน ไปนะ
ไปทำเตีย
หา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วครับปุ่มมาทำเพื่อ
อะไรนะ
ไม่ต้องรู้
ครับอะไรนะ ครับผมมา
อินดี้
เออเอามาติดกับประตูไงอามาโอ้โง่ คุณอินดี้โง่ อินดี้โง่
เหี้ยง่วงนอน
ฮะ
ง่วงนอน
อะไรบอกไม่ง่วงแต่บอกนอน6 โมง6 โมงขวางทางตีน เอ้า
ของกู สร้างบ้านบ้านใครบ้านมันนะเว้ย
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่สนบ้านใครบ้านมัน
ไม่เอาละ
โอ้ยอีเสีย มึงจะเอาใช่ไหมเสียงมึงจะเอาใช่ไหม
จะเอากับเอ็นอุดหล่อคนนี้เหรอ
มึงจะหนีกูไปไหนมา มา
กาเปล่ากาเปล่า
มา
เฮ้ยเอามาเออปักเออปักเปล่า
มึงมาบักเชี่ยอะไร
เอาเมื่อกี้เอ็นวางบล็อกลงไปหายเลย
อ้าว หลุดเหรอ มันหลุดนะฮะ
อันนี้ได้หลุดเผื่อกดออก
หายเองนะฮะแล้วขวานมันก็จะพัง
เอาตีอินทำไมวะ
เอามึงตีกูก่อนไม่ตีมึงก็ตีกูดิ
มอเก็บไม้หนูไปยัง
เก็บยึดหรอก
เอาเอามา เก็บมาตั้งนานช้านานเลยนะ ไม่มีใครมี ขอหมูตัวนี้ละอมอน อาหารเย็นอมอนอาหารเย็นแล้วเจอ
หาเงินแย่มันยังไม่โตเลย
เออเดี๋ยวเลี้ยงให้ตัว
มึงฆ่ามันมันก็ไม่ได้
จุ๊บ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  เดี๋ยวไปหาอาหารเย็นกันนะอมอนขอไม้ครับดาบหน่อย เอ้ยขอหินหน่อยมีไหม ขอหินกับ
แป๊บแป๊บเอามันได้ที่อยู่แล้ว
เอ็นขอไม้นะอมอน
แป๊บ
เอาไม้เอ็นคืนมาก่อน เดี๋ยวหนูไปตัดไม้ให้สร้างบ้านหลังเดียว เก็บเพื่อทรัพยากรธรรมชาติ แล้วเตียงนอนจะหาจากไหนอะ
ฆ่าแกะไง
แกะหาอย่างยาก อยากได้ม้าสักตัวไหม ไม่ได้อยู่ที่ระลึก เดี๋ยววางไว้ให้ ประตูไหมเอาประตูไหม
เดี๋ยวค่อยกำลังสร้าง
ลูกเป็นไอจัดการเอง วางไว้ก่อน
คืนแรกก็อยู่แบบนี้ไปก่อน
ครับผม
นี่ เฮ้ย มาไม่พอ มาไม่พอขอเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมา
อามอนหลบหนูนะ
นี่ตกแต่ง
เดี๋ยวอกด่า
ทีหลังนะฮะ
เฮ้ย หลบหน่อยดิ อะไรแหละพี่ ไม่ยืนบังอะไรคนจะขุด ขุดไม่ได้ ไม่ยืนบังคนขุดนะมองหน้ามา
ผิดหมดเลยนะฮะตอนนี้
สร้างห้องน้ำไว้ให้ ปวดขี้ก็มาขี้ในนี้นะ ห้องน้ำเร็วอามอนเร็วเข้าไปเลยปวดขี้ไหม โอเค
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้
ให้มาได้ไงวะ ขอเนื้อไว้กินอาหารเย็นหน่อย
เฮ้ยสิน นี่
เอาตีหนูทำไมอ่ะตีคืนเนาะ ไม่เป็นไร
เปล่ามือมันโดน
มีมือโดนด้วยโอ้โห มอนใช้ที่ขุดแหละ
นะ หินดิ
ไม่เก็ตนะ
เอ้ยไม้
ทำไมไวยังไงวะ
ครับครับทำเพื่อโต๊ะครับ
โห
2-3 อันมึงบ้าเปล่า
เอ้ยติดก่อนอามอนอีกเหรอ เออเตาเผามา ไว้ตรงนี้ทำไมมึงเนาะ
พ่อกู พ่อมึงพ่อมึงอะ
หนูขุดไปตรงนี้เรื่อยๆเลย เผื่อเจอถ้ำลับ ถ้าเจอดินแล้วต้อง
ภารกิจสำเร็จเฉยนะฮะ
ห้องอาบน้ำเอา
โอเคนะฮะ
ไว้ให้ เสร็จแล้ว ประตูมีบานหนึ่ง ติดไว้อีกห้องอีกตรงนึงก็ให้เขาไว้นอน เอออยากเข้าห้องน้ำก็กระโดดเข้าไป เข้าไปปุ๊บ เออ
นะฮะ
เอามอนหาย
เราก็จะขุด หาของต่อไป
ขุดเองขุดเอง หนูขุดให้ ขุดไปทางไหนบ้างอะ
ขุดอะไร
มันบอกให้กูขุดอ่ะ
เดี๋ยวเจอกัน
เฮ้ยอมอนเดี๋ยวหนูเราต้องไปสำรวจทางเกิดแล้วก่อน เฮ้ยหมูน่ารัก ต้องเดินมาทางเลาะป่ามาทางนี้ใช่ไหม ตัดมา คืนแรกเราอยู่ตรงนี้ก่อนใช่ไหมอามอน อ๋อหนูรู้แล้วอีกตัวนึงไว้ไหนดีเอาเป็นหลังบ้านไหมเผื่อออกไปข้างหลังข้างหลังมาไหม
นั่นดิ เราต้องอยู่แบบนี้ก่อนเลย
ตรงไหน
บังทำไม
ไม่บังยืนตรงนั้นแหละ ตีทำไมเมื่อกี้อะ
ทำไมอะ ไม่
เอามาเรื่องว่า
จะเอาวะ
เฮ้ยไม่ตีกันไม่ทำสงครามกันดีกว่า
แล้วบอกว่าไม่ตีตีกูอะ
นึกว่าเอามอนจะตีเขาทีเขาทีอ่ะให้ตีคืนทีนึงอะ อ่ะ ตีคืนทีนึง ทีเดียวนะ ทีเดียวเออ
แล้วตัวอีกอันนึงอยู่ไหนอะ
เออเราว่าจะมาทำหลังบ้านเอาไหม
เออทำเดี๋ยวเรามันขุดให้
มันไม่มีขวาน เฮ้ยมีปะวะขวาน
ขุดเอา
เดี๋ยวประตูหลังบ้านประตูหลังเฮ้ยเจอถ่านหินเอาไว้ทำไฟได้ เผื่อเจอเหล็กด้วยเดี๋ยวลองหาให้ ข้างหลังอะกะว่าก่อนนะ เห็นเหล็กเอามอนมาช่วยขุดหน่อยดิ
นี่มันก็มาขุดอีกที่นึงอยู่
ขุดอะไร
ถ่านหินเนี่ย
เชื้อเพลิงชั้นเยี่ยม ของหนูมีเยอะเลยฝั่งหนูอะ เชื้อเพลิงชั้นเยี่ยมเลยนะ ไม่อยากเข้าที่มืดเลย มอนจะมืดแล้วนะ
แป๊บนึง
หนูก็แป๊บหนึ่ง
โอ้ย เข้าบ้านก่อนไหมสิ
เออ มืดแล้วอะเอาวะ
เข้าบ้านหมดคืนนี้แล้วก็จะปิดคลิปจบเลยไหม
เออ
เพราะเอาชีวิตรอดในคืนแรก
เฮ้ยเอาพรุ่งนี้ด้วยไหมเออพรุ่งนี้ด้วยดีกว่ามอนไป
พรุ่งนี้ค่อยจัดต่อเนาะ พรุ่งนี้มืดแล้ว
อ่ะ งั้นพวกเราขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ขอบคุณครับ
บาย